CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งในปลายปลายปีนะคะ ช่วงอากาศดีๆแบบนี้ กิจกรรมที่จะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ นั่นก็คือ CMU Book Fair ซึ่งปีนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ CMU Book Fair ปีนี้ค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มีกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุด คุณปราชญ์สงวนศักดิ์จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทราบว่าช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะได้พบกับ CMU Book Fair กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่าถึงรายละเอียดต่างๆค่ะ อยากจะเรียนถามทางผอ.นะคะว่าเรื่องของ CMU Book Fair ที่จัดกันมาต่อเนื่องถึงปีที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ เรามีวัตถุประสงค์การจัดงานยังไงบ้างค่ะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ของทุกปีเราก็จะมาเจอกันนะมันเป็นช่วงที่อากาศกำลังดีแล้วก็
อืม
ทางหอสมุดก็จัดงาน CMU Book Fair นะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วแนวคิดในการจัดงานปีนี้เนี่ยทุกปีเราก็จะมีธีมของแต่ละปี แต่ว่าธีมปีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Eco Friendly ครับ
อืม อันนี้ทันกระแสโลกมากเลยนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
สำหรับในช่วงของการจัดงานปีนี้ค่ะ CMU Book Fair ปีที่ ยี่สิบแปด จัดวันไหนไปจนถึงวันไหนบ้างคะ
ช่วงของปีนี้นะครับ เราจะจัด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ละ ไปจนถึงวันที่
ค่ะ
หนึ่ง ธันวาคมรวมทั้งหมด สิบ วันพอดีครับ
สิบ วันเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงเวลาการจัดเป็นกี่โมงจนถึงกี่โมงคะ
เราเปิดงานตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับตั้งแต่
อืม
แปดโมงครึ่งเนี่ยก็คือมาเริ่มหาซื้อหนังสือเริ่มหาซื้อของกงของกินกันได้แล้ว ไปจนถึง สามทุ่มเลยนะครับ ของทุกวัน
ก็เรียกว่าทั้งวันเลยทีเดียวตลอดสิบวันของงานนะคะ
ครับใช่ครับ
สถานที่นี่เป็นจุดไหนกันบ้างคะ
ปีนี้เราก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ ที่บริเวณโดยรอบสำนักหอสมุด แต่เพียงแต่ว่าเราจะขยับมานิดนึง เพราะว่าทางบริเวณหอธรรมทัศน์เขามีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก็เลย
ค่ะ
ขยับมาฝั่งที่เป็นที่จอดรถ
อืม
ทางที่จะไปโรงอาหารนะครับ จะเป็นฝั่งนั้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือย้ายย้ายมุมหน่อยนึงครับ
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของภาพรวมก็ยังเป็นสถานที่สำนักหอสมุดมช.เช่นเคยนะคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ในแต่ละปีค่ะ เรื่องของการจัดงานเนี่ย เราก็จะมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านด้วยนะคะ มีการนำเอารวบรวมสำนักพิมพ์ต่างๆมาไว้ที่งานนี้ด้วย ปีนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยเราก็ รวบรวมสำนักพิมพ์นะครับ ร้านค้า
ค่ะ
อ่า เอาเฉพาะร้านจำหน่ายหนังสือก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ร้านแล้ว รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บูธ
อืม
นะครับ ธีมปีนี้เนี่ยทุกอย่างจะเป็น อีโคหมดนะครับ ตั้งแต่
ค่ะ
อ่า วัสดุที่เราใช้ตกแต่งเวทีก็จะเป็นวัสดุที่ใช้รีไซเคิล เสื้อผ้าภายในงานก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ ที่เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ไม่ต้องรีดนะครับ ไม่ต้องเปลืองไฟในการรีด
อ๋อ
แล้วก็การตกแต่งอะไรต่างๆนานาเราก็จะไม่มีดอกไม้ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยตกแต่งไปก็สุดท้ายก็ทิ้งนะครับ
อืม
เราจะใช้เป็นต้นไม้เป็นต้นๆ
ค่ะ
แทนนะครับ
ก็เน้นเป็นสีเขียวนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของ อ่า Eco Friendly กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทราบว่าในส่วนของการจัดกิจกรรม CMU Book Fair เนี่ย แน่นอนเลยว่าแต่ละปีก็จะมีเรื่องของกิจกรรมต่างๆกันเยอะเลย นอกเหนือจากหนังสือดีๆที่จะนำมารวมกันที่งานนะคะ เริ่มกันจาก อ่า ช่วงของการเปิดงานเลยดีไหมคะ
ครับ
เปิดงานวันไหนยังไงกี่โมงคะ
อ่า ปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มเปิดงานกันแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
จากทุกทีเนี่ยจะเป็นตอนเย็นนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มเปิดงานในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปโดย อ่า ท่านรองอธิการบดีเป็นคนมาเปิดงานครับ
ค่ะ ก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าของวันแรกของการจัดงานนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมีอะไรกันอีกบ้างคะ
อ่า หลังจากเปิดงานเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการแจกรางวัล จะมีรางวัลต่างๆที่หอสมุดแจก ไม่ว่าจะเป็น อ่า รางวัลคนที่อ่านหนังสือเยอะ คนที่ยืมหนังสือเยอะ
อืม
นะครับจะเป็น Top Award ต่างๆนานา และเสร็จแล้วก็เดินซื้อเลือกซื้อหนังสือตามอัธยาศัยนะครับ จากร้านที่เรามี อ่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บูธเนี่ยนะครับ
ค่ะ ซึ่งรางวัล Top Award ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรางวัลที่จะส่งเสริม แล้วก็ผลักดันให้มีการอ่านเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของ ของ Book Fair ในทุกปีนะครับ เราพยายามที่จะสร้างชุมชนของนักอ่าน
อืม
ของภาคเหนือนะครับ แล้วเราก็ทำมาต่อเนื่อง อันนี้เป็น เป็นเป้าหมายหลักของเราเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ให้ ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อหนังสือได้ในราคาที่ไม่สามารถซื้อจากที่อื่นได้ ก็เป็นราคาถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้พบปะกับนักเขียนที่ตัวเองชื่นชอบติดตามผลงานอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของรางวัลกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องสำคัญหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของเวทีนักเขียนพบผู้อ่านค่ะ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยทางสำนักหอสมุดมช.ก็จะได้มีการคัดสรรนะคะ
ครับ
เอา เอ่อ เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะรวมถึงเป็น
ครับ
เอ่อ นักเขียนที่เป็นนักเขียนในดวงใจของหลายๆท่านมาร่วมงานด้วย ปีนี้อยากจะให้ยกตัวอย่างสักนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะ มีท่านไหนยังไงกันบ้างคะ
อ่า อันนี้เป็น sample เบื้องต้นนะครับ จริงๆมี
ค่ะ
มีหลายท่านมากนะครับ อ่า อย่างคนที่มีชื่อเสียงก็คือ อย่างคุณลอมแพงนะครับ ตอนนี้ก็ละครก็ดังมากบุพเพสันนิบาตหรือว่าละครที่อยู่ในในช่องทีวีนะครับอยู่ใน Netflix ก็เยอะมาก
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็คุณเนียปรตีก็จะเป็นคนที่เขียนนิยายเรื่องกลิ่นกาสลองนะครับตอนนี้เขา
อา
เขามีเรื่องอ่านิยายเรื่องใหม่นะครับกำลังจะมาเปิดตัวในงานด้วยนะครับ รวมถึงอ่าคุณหมอตังนะครับ ใครที่เคยดู YouTube จะได้ดูรายการเกี่ยวกับการไขคดีปริศนาอะไรของหมอตังนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านศาสตราจารย์คลินิกนะครับนายแพทย์นิเวศนันทจิตนะครับ ก็คือเป็นอดีตอธิการบดีนะครับ
ค่ะ
พร้อมด้วยอาจารย์ไพศาลนะครับจั่วทองนะครับ ก็จะมาเปิดตัวหนังสือใหม่เลย หนังสือเรื่องของนครเชียงตุง
อืม
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีนักแสดงจากช่องเจ็ดในโครงการเจ็ดสีปันรักให้โลกนะครับ อันนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะมีใครมาบ้างนะครับ
อืม อันนี้ก็เข้ากับธีมของปีนี้เลยนะคะ Eco Friendly ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เรียกว่า อ่า นักเขียนพบผู้อ่านปีนี้ก็มากันแน่นงานเหมือนเช่นเคยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวิร์กช็อปด้วยนะคะปีนี้เวิร์กช็อปมีอะไรกันบ้างคะผอ.คะ
ครับ ครับ ก็คือเวิร์กช็อปก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำไปควบคู่กับเวทีนักเขียนพบผู้อ่านนะครับ
ค่ะ
เวิร์กช็อปปีนี้เนี่ยก็เราก็จะเน้นเรื่องของ soft skill เรื่องของอ่า skill ที่สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้อาชีพเสริมได้นะครับ
อืม
อย่างเช่นการทำกาแฟ cold brew นะครับ ก็จะมาสาธิตการทำกาแฟแล้วก็ชงไปด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ
การทำถุงผ้า paint ลายใบไม้นะครับ หรือว่าการทำกระเป๋าทำมือ ทุกทีเราจะมีสมุดทำมือนะปีนี้เปลี่ยนนิดนึงเป็นกระเป๋าทำมือ
เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
นะครับใช่ แล้วก็การแต่งหน้าเค้กการ paint หน้าเค้ก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็การปักผ้าด้วยริบบิ้นผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำไปควบคู่กับเวทีนักเขียนครับ
ค่ะ ผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเวิร์กช็อปต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าสามารถติดต่อที่หน้างานได้เลยนะครับ แต่ละ session ก็จะมีให้ลงชื่อเข้างานนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ลองไปติดตามดูอ่าเรื่องของกำหนดการของแต่ละเวิร์กช็อปนะครับ ได้ที่ทาง Facebook Page นะครับของ CMU Book Fair ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากกิจกรรมดีๆแบบเวิร์กช็อปนี้แล้วนะคะ ทราบว่าปีนี้ก็ยังมีการแสดงดนตรีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นจากวงไหนยังไงบ้างคะ
อ่าก็จะเป็นเอ่อวงของทางมหาวิทยาลัยเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างเช่น ซี เอ็ม ยู Choir นะครับ ก็จะมาเล่นให้เราทุกปีอยู่แล้ว เราก็เดินเลือกซื้อหนังสือไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะครับ อากาศดีๆครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ปีนี้ค่ะ อย่างที่ทางผอ.ได้เรียนไว้นะคะ ว่าจะมีธีมการจัดงานเป็นเรื่องของการ เอ่อ รักสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Eco Friendly เนี่ยนะคะ ทราบว่ากิจกรรมในปีนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมกันหลายกิจกรรมเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรกันบ้างคะ
อ๋อก็เอ่อเราจะเชิญชวนนักเรียนแล้วก็นักศึกษานะครับเอ่อเข้ามามีการจัดประกวดนะครับ ก็ เกี่ยวกับแฟชั่นโชว์แล้วก็มี
อืม
การทำอ่า ดี ไอ วาย อะไรเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับ Eco นะครับ
ค่ะ แล้วก็มี TikTok ด้วยใช่ไหมคะ ทราบว่าปีนี้พิเศษเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับ มี TikTok ก็กระแส TikTok ค่อนข้างมานะครับก็
ค่ะ
มีการประกวดทำคลิป TikTok ด้วยนะครับ
อันนี้ถ้าน้องๆสนใจนะคะ หรือว่าท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของ
ครับ
CMU Book Fair
ใช่ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วนะคะ เรื่องของ เอ่อ กาดกันบ้างค่ะนะคะ เรื่องของอาหารการกินรวมถึงกิจกรรมสนุกสนานเนี่ย
ครับ
ก็มีกันแน่นงาน CMU Book Fair กันเลยทีเดียวมีอะไรกันบ้างคะ
ครับ ถ้าพูดถึง Book Fair เนี่ยเราก็เลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องพูดถึง Food Fair ไปด้วยนะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ
ก็เป็นใช่หนึ่งไฮไลท์ปีนี้เราก็พยายามจะเลือกร้านที่อ่าไปตามมิชลินไกด์นะครับ
อืม
พยายามจะเอามาให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
อ่าก็มีตอบรับมาหลายร้านนะครับแล้วก็อ่าทุกร้านเนี่ยรับรองได้เลยว่าว่าอร่อยนะครับมีแยกโซนอาหารก็คือจะอยู่โซนที่ที่จอดรถโซนใหม่ที่เรากำลังจะตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของโซนอาหารเนี่ย จะมีตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงเย็นเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าจะอยู่ตอนช่วงไหนทั้งวันเลย
ใช่ครับทั้งวันเลยครับ ตราบใดที่มีคนก็ยังมีของขายครับ
<laughs> ค่ะ ก็ไปชมแล้วก็ไปชิมแล้วก็ไปหาความรู้กันได้นะคะที่งาน
ครับ
CMU Book Fair ค่ะ สำหรับในช่วงท้ายรายการค่ะ อยากจะให้ทางผอ.นะคะ ช่วยฝากถึงกิจกรรมดีๆ CMU Book Fair ที่จะจัดขึ้นในช่วงของวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ
ครับก็ขอถือโอกาสนี้นะครับสำนักหอสมุดขอเรียนเชิญนะครับนักเรียนนักศึกษาอาจารย์บุคลากรทุกท่านที่สนใจนะครับก็เข้าร่วมงาน CMU Book Fair ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับเริ่มงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มเลยนะครับบริเวณสำนักหอสมุดเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของ CMU Book Fair หรือว่าเว็บไซต์ ซี เอ็ม ยู บุ๊คแฟร์ ดอท ไลบรารี ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนกำลังรอคอยนะคะ CMU Book Fair ครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณปราชญ์ สงวนศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่